เอ้ย อะไร
สวัสดีเหรอครับ วันนี้เราทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาทำเค้กหมาปลา creeper creeper
เอีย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  ครับแล้วก็ไม่มี
ไก่ตายเลย
วัตถุดิบมีอ้อย อ้อย
งั้นเราก็ไป ไปอ้อยกันเถอะครับ
หนึ่งแล้วครับ
ครับ
นั่นคือ อ้อย
อ้อยมันคืออะไรครับ
วิธีการเก็บอ้อยที่ถูกต้องก็คือ นี่เลยแสดงให้ดู หลบ
ไป
เก็บเร็วเก็บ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 
เก็บเก็บเก็บโอ้ยดำน้ำเก็บมันรันทดจริงๆ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
โย่ วัตถุดิบที่สองก็คือ ไข่ไก่ซึ่งเราต้องเก็บมาจากไก่
ครับแล้วเราจะเก็บมันยังไงครับ
นี่คือไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ซึ่ง ที่เราจะเก็บกันก็คือเราทำอย่างนี้
โอ้โอ้ แล้วไหนไข่ล่ะครับ
นี่ไงไข่
โอ้ งั้นเราก็ไปวัตถุดิบที่สามกันเถอะครับ
ถ่ายยังเนี่ย
เอ่อถ่ายยังแล้วครับถ่ายแล้วครับ
วัตถุดิบที่สี่คือ ข้าว
เรียบแล้วก็มาขุดกันเลยครับ
ข้าวนะ เก็บข้าวเก็บข้าวเดี๋ยว
เก็บค่าทำไมครับ
วิธีเก็บข้าว ทำอย่างนี้
ดูของผมก่อนสิครับ อืมก็
ปุ้มแม่ง ข้าว
อืม
ข้าวอยู่ไหนข้าว
เออผมว่า อย่างนี้มันกว่ามันมืออย่างยิ่ง
เถื่อนจริงๆ
อย่างนี้สิอย่างนี้ต้องอย่างนี้ด้วย
และ แล้วข้าวอยู่ไหนเอ่ย
แล้วข้าวอยู่ไหน
เออ เคฟเอาไปว่าเราได้เราได้ข้าวแล้วกัน
เอ๊ะครับ
นี่ไงข้าวแล้วข้าวหายไปไหนแล้วอะ
ข้าวอยู่ในมือกูนี่
อ๋อเหรอเอองั้นเราก็กลับไปกันเถอะ อ่าโอเคครับเราก็มา
ไปทำกันเลย
มาเลยครับ วัตถุดิบผมได้เตรียมไว้ในกล่องแล้วครับ
ฮะ
ผมได้เตรียมวัตถุดิบไว้ในกล่องแล้ว ผมจะเอามันออกมาครับ
รถไฟ
ครับผมก็เอามันมาเรียบร้อย
เฮ้ยใคร
ผมเอามันมาเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้
ไข่ผมเนี้ย
ไข่
ไข่ไข่ไข่ครับคุณคุณ
นม
อ้อย อ้อยไข่อ้อยไข่พ่อง เรียบเรามาทำกันต่อ
ออกเป็น
เราทำยังไงเอ่ย อืมทำไงวะ
เป็น
โกโก้คัน
ทำไงเป็น
ออกมาแล้ว ยังไม่จบ
จบแล้ว
ตอนจบนะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเค จบแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่บึ้มอ่ะ
โกโก้คัน ยิวเอ่อผมชื่อมิสเตอร์เบสล็อกเกอร์
ส่วนผม
ชื่อพ่อมตาย
ชื่อ
เคชินเคซิน
เพช โอเคจบแล้ว
โอ้โอ้ จบแล้ว
จบแล้ว จบสิ ตุ้ม
ชง บ๊ายบาย จิ้งจิ้ง
อลังการมาก